สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บด้วงเอาไปทำอาหารกันนะคะ ด้วงนี่คือได้ประมาณอายุประมาณ30กว่าวัน35วัน นี่เราไปเก็บเขาเอามา เราไปเก็บเขาเอามาเอาอาหารให้เขากิน คือเอากล้วยแล้วก็เอากากมะพร้าวให้เขากินก่อนค่ะ ให้เขากินประมาณคืนหนึ่งถึง2คืน แล้วก็ จะเก็บเขามาทำอาหารค่ะ นี่วันนี้เราจะเอามาทำต้ม แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะนี่ โอ้ยกัดมันกัด นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ จะเอากล้วยแล้วก็กากมะพร้าวให้เขากิน ล้างท้องเขาก่อน ค่อยเอามาทำอาหารค่ะนี่ ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยค่ะนี่ แต่ถ้าเราจะเอาไปทำแม่พันธุ์ก็ได้นะคะไซส์เท่านี้นี่ เลี้ยงอีก5วันแล้วก็เอากากมะพร้าวให้เขาสร้างรัง แล้วก็เก็บทำแม่พันธุ์แต่เราจะไม่ทำนะคะ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่เลี้ยงอะค่ะ เราก็จะมาทำอาหาร เราก็จะเลี้ยงน้อยๆ ทำแม่พันธุ์สัก30-40ตัวก็พอเอาไว้กินค่ะ เพราะเราไม่มีพื้นที่ที่จะเลี้ยงเขา นี่ อันนี้เราก็จะเอามาทำเป็นอาหารค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ ค่อยมาดูตอนเก็บเสร็จนะคะ นี่ค่ะด้วงที่เราเก็บมาได้ค่ะ ก็จะประมาณเกือบ200ตัวค่ะ มีเจ้าหมูหวานมาเล่นด้วงด้วยนะคะ เนี่ย เอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ย เจ้าหมูหวาน นี่ค่ะ ด้วงของเราตัวอ้วนๆ ให้เขากิน กล้วยแล้วก็ กากมะพร้าวค่อยเอามาทำอาหาร เขาก็จะมีรสชาติหวานมันค่ะ นี่ล้างท้องเขา ให้เขากินกล้วยประมาณ วันหนึ่งถึง2วัน เราจะเอามาต้มค่ะ ต้มกินจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะด้วงของเรา เราเอาไปต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะด้วง แล้วก็นี่คือน้ำจิ้ม ที่เราจะกินกับด้วงนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ด้วงนี้ต้องเอาไปต้มนะคะ ตัวเขาถึงจะสวยอวบอ้วน ไม่แฟบ ถ้าเอาไปทอด แล้วเขาจะไม่สวยเขาจะแฟบ ยิ่งเอาไปคั่ว น้ำมันเขาก็ยิ่งจะ ออกหมดเลยค่ะ เอามาต้มนี่ค่ะ ผักของเราก็จะมีเมล็ดกระถินนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ห่างหายไปนานไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ กินด้วงมะพร้าว ด้วงมะพร้าวที่เราเลี้ยงเองค่ะ นี่เขาก็อายุครบ ได้เดือนกว่าค่ะ ประมาณ35วัน ประมาณ 30-35 วันกำลังพอดีจ้ะ ไปเก็บเขามา ออกจากกระมัง แล้วก็ ซื้อกล้วยกับกากมะพร้าวมาให้เขากิน สักวันหนึ่งถึง2 วันค่ะ แล้วเขาก็จะมีรส หวานหวานมันมันหวานมันค่ะ อร่อยค่ะ ต้มใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ข่าค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ เราจะเลี้ยงไม่เยอะค่ะ เราจะเลี้ยงประมาณ 4-5 กะละมังค่ะ เพราะว่า มันมีกลิ่น แล้วก็ พื้นที่หน้าบ้านเรามันเล็ก เลี้ยงแค่เอาไว้กินค่ะ ไม่ได้เลี้ยงขายหรือ ทำอะไร อร่อยค่ะ หวานมัน เมล็ดกระถิน ก็เหลืออยู่กะละมังหนึ่งเป็นไซส์เล็กๆที่เราคัดออกมันยังไม่โตค่ะแล้วก็ ผสมอาหารแล้วก็เลี้ยงเขาต่อค่ะ อร่อยค่ะ ใบมะกรูด หวานมัน ไม่มีกลิ่นตัวจ้ะ เพราะว่า เราเอากล้วยให้เขากินแล้วก็เอากากมะพร้าวให้เขากิน ประมาณ2 วัน แล้วก็ เอามาแช่น้ำไว้อีกชั่วโมงหนึ่งค่ะ แล้วก็ ต้มใส่เนี่ยใบมะกรูดข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ เขาก็จะไม่มีกลิ่นตัว อุ้ย นี่ค่ะ อร่อย ไม่เหนียวค่ะ หัวเขาก็ ไม่แข็งมาก หัวเขาก็จะกรอบๆ หัวเขาก็เคี้ยวง่ายค่ะ เลี้ยงง่ายมากเลยค่ะ ไม่งองแง ทำอาหารไว้ให้เขา เสร็จแล้วก็ปล่อยแม่พันธุ์ เสร็จแล้วก็ให้แม่พันธุ์เขาไข่ออกมาเขาก็จะกินอาหารในกระมัง ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ด้วงมะพร้าวทำเมนูได้หลายอย่างค่ะ ทำน้ำพริกก็ได้ ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ ผัดกะเพราก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราจะกินเมนูอะไรเราก็ดัดแปลงเอา ก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จ้ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกด ถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องไทยอีสานพากินค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ